สวัสดีครับผม ผม Hex นะครับผมก็ นะฮะก็โซนนี้เป็น โซนบ้านผมเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่บ้านผมดีบ้านพ่อแม่ผม ครับผมก็ โอ้โหก็ตอน <laughs> โอ้ยชัดเว้ย ดีใจกับโปรแกรมใหม่แฟนบอกมา นี่นะครับก็ นี่นะครับก็นี่นะฮะ รูบิกนะครับรูบิก ที่ไม่มีสีนะครับส่วนสีก็ อยู่นี่ครับผม สีขาวนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน ส้ม เหลือง ทุกท่านจะสังเกตว่า สีแดงมึงหายไปไหน เดี๋ยวสีแดงอยู่ไหนวะอยู่นี่ สีแดงนะครับอันนี้สีส้มนะครับผม แดงจะเหมือนส้มมากผมก็เบอร์ตาเหมือนกัน นี่นะฮะ สีแดงนะครับ <laughs> จะบอกให้ครับ ไปทำตกที่วิไลมา <laughs> ตกท่อน้ำอ่ะ ที่จะดีดมือเดียวเงี้ยป๊อกป๊อกป๊อกมันร่วงไง ตกเคาะแบบนี้มันอันนี้แตกกระจายแบบเนี้ยแบบเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย โอ้โหแม่งตกท่อไปเลยนะครับก็ไม่ให้เห็นหน้านะครับ เห็นหน้าไม่ได้ครับ <coughs> ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบรูบิกแบบไม่มีสีกันนะครับ ก่อนอื่นครับเริ่มการมั่วก่อนนะครับ <coughs> ก็ยังไม่ได้ตากผ้าให้แม่เลยนะครับก็ขออัดคลิปนี้ก่อน นะครับ โอ้ยขอลั่นไว้ โอเคครับเราก็จะต้องมาเริ่มกับ เบสิกขั้นพื้นฐานนะครับก็ <coughs> นะฮะขาวล้อมเหลืองครับผม โอเคครับ จำไว้นะครับถ้าสมมุติเราเล่นแบบไม่มีสีแบบนี้จะบอกที่ง่ายๆก็คือ ต้องจำสีง่ายครับ สีส้มจะตรงข้ามกับสีแดงแบบนี้ครับส้มตรงข้ามกับแดงนะครับผม ไม่อยากสอนนะครับวันนี้ สีน้ำเงินจะตรงข้ามกับสีเขียวนะครับ ก็เราก็จะได้แบบเป็นแบบนี้นะครับช่างแม่มันครับไม่สอนดีกว่า สอนใครไม่เป็นเว้ย ก็ดูเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะก็ ลองฝึกกับเพื่อนมาก็เฟลนะครับผม <coughs> ต้องเคาะนะฮะรูบิกอัน65 บาทแตกง่ายชิปวงเล็บหายเลยนะครับผม โอเคครับจะพยายามเร่งมือให้เร็วที่สุดนะครับผม โอ้ยจะแตกเว้ยรูบิก เย้ยไม่ใช่นั้นแตกนะครับผม <coughs> ไปตรงไหนต่อวะ สีแดง โอเค <coughs> โอเคนะครับผม ไม่ใช่แฟนบอกโปรแกรมมานะครับ ก็เพื่อนกันเนี่ยแหละฮะ ก็ดันเผลอไปพูดแฟนไปแล้ว โอ้ Hex ยังไม่มีแฟนนะครับผมโสด อ้าว เหลืองเต็มเฉยเลย ชิบหายแล้วมึง ชิบหายแล้วมึง คำสูตรให้กูเลยหรือ นี่ เฮ้ย โอ้โหโห เดี๋ยว นี่นะครับ <laughs> มันจะเกิดอาการเป็นแบบนี้ นี่ไม่เต็ม นี่ไม่เต็ม นี่ไม่เต็มนะครับผม สองสีนี้จะไม่เต็ม สองสีนี้นะฮะ สองสีนี้ สองสีนี้ โอเคครับ ก็คือ เราวางสีขาวผิดที่นะครับ เราก็ต้องมาวางตรงแทนที่สีส้มตรงนี้ นะครับ โดยวิธีการแบบนี้ นะฮะ ยังไงวะ โอเคครับ นี่ นี่ โอ้ส้นตีนละ สีส้มสลับกับสีแดงนะครับ นี่ แดง ส้ม เขียวน้ำเงิน โอเค เราจะต้องมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่เลยนะครับ เฟลมากครับผม นี่คือการแรนดอมที่เฟล โอ้ ไอสัตว์ เดี๋ยวนะครับ ไอสัตว์ไอ้แม่งเอาหายไปในตัวเนี่ย <coughs> ครับผม เอาละมึง มั่วละมึง เอาแล้ว มาเริ่มกันต่อนะครับ ผมว่าแม่งมีพลาดแน่ ตอนนี้ 2 ชั้นต่อนะครับผม <coughs> โอ้5 นาทีแล้วกูยังทำไม่เสร็จเลยโอ้กากครับจุดจุดจุด กากเหมือนจัสตินเบเบอร์นะฮะดูเหมือนมันจะเก่งแม่งโคตรกาก <laughs> แต่สาวโชว์กิดกันเยอะเลย สีเหลืองนั่นกูว่าแล้วกูวางผิด นั่นไงกูวางผิดแล้วไง นี่นะครับ นี่ ถ้าคนเล่นเป็นเขาจะรู้ครับว่าตรงไหนที่ผิดนะฮะ โอเค จะมีอีกสีหนึ่งที่เราใส่เมื่อกี้มันผิดด้าน เราต้องทำกันไปก่อนนะครับ นะครับ ผมรู้ละว่ามุมไหนผิดอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอทำก่อน นี่ไง มุมนี้ ปกติเหลืองต้องเต็มแล้วนะฮะ เชื่อกลับมาเนี่ย โอเคครับผม โอเค เยเบช ดีสแตกเลย มึง ทุกคนก็จะหาว่ารูบิกของเจ้า Hex นี่แม่งกากสัตว์อะ ขวาอีกแล้ว เป็นแบบนี้อีกแล้วนะท่านผู้ชม 5 <laughs> นาทีแล้วมึง ส้นตีนแตกแล้วมึง เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ไปทำไงดีวะเนี่ย ลองขาวมาเขียวมั่งนะครับ เฟลแล้วมึง อัดคลิปเฟลแล้วมึง นี่ไง มานี่ไง โอเค มันจะได้ละ ชั้นหนึ่ง <coughs> โอเค มันจะสลับแค่ไม่กี่สีละ ต้องเคาะนะครับ ต้องเคาะมัน ต้องเคาะมัน โอเค ไอ้เหี้ย เอ้ย โทษนะครับผม โอเค เหลืองเต็มละ ดีเชี่ยไงว่าจนแตก อย่างว่านะฮะ รูบิก 65 บาท แม่ไปซื้อมาให้นะครับผม นี่ฮะ ที่จริงมันจะมีสูตรจบนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ครับ ทำไม่เป็น ไม่มีคนบอก ไม่มีคนสอนไง ก็คือผมเดี๋ยวก็ต้องไปถามเพื่อนอีกทีหนึ่ง <coughs> ที่จริงมันจบไปตั้งนานแล้วแหละฮะ ผมกากเองครับผม ก็คือฝึก เล่นคนเดียวนี่มันยากลำบาก เสร็จแล้วบอก เอ้ย เสร็จแล้วโว้ย เสร็จแล้วโว้ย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  ฮู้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  อือหือ โอเคครับผม <laughs> อีเหี้ยหวัดแดก โอเคครับผม <laughs> 8 นาทีนะครับ ดีดีดี8 นาทีแม่ง โอ้แม่ง กากสัตว์อะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ